ก็ถูกโจมตีจากฝ่ายข้าศึก เจ้าที่สวัสดิทหารจะต้องมีการควบคุม
หยุดอยู่กับที่
และมีระเบียบปฏิบัติเพื่อให้เกิดความปลอดภัย
วางปืนลงกับพื้น วางปืนลงกับพื้น
ถึงแม้ว่า
เอาเป้ลงด้วยเอาเป้ลงกับพื้น
จะเป็นทหารฝ่ายเดียวกัน
ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ชูมือขึ้นสูงชูเหนือศีรษะวางบนศีรษะหงายฝ่ามือขึ้นเดินมาหน้า3 ก้าว ขบวนซ้ายฝาเก็บปืนและอาวุธ
หัวหน้าชุดสายตรวจ
เก็บเป้
จำเป็นจะต้อง ทำให้ปลอดภัยก็คือปลดอาวุธ และทำการ
ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ดีมาก
เข้าทำการตรวจค้น
ขบวนคนที่สองไป เอามือวางบนหน้ารถ กางขา
ตรวจสอบบัตร ประจำตัวและคำสั่งพิเศษต่างๆมีหรือไม่
มีหลักฐานอะไรแสดงไหม
มีครับ
ไปไหนมา ไปไหนมา ฮะ
พัดจากหน่วยครับ
ไปไหนมันถึงมาแนวหลัง
ลักษณะของทหารพลัดหน่วยดังกล่าว
หลงทางก่อน
หลงทางครับผม
เป็นลักษณะของทหารพลัดหน่วย
หลงทางใช่ไหม
ครับ
ประเภท
โอเค
หลงทาง
นั่งรอก่อนเดี๋ยวเจ้าที่ทำการตรวจสอบก่อน
ลักษณะของทหารพลัดหน่วยประเภทหลงทาง
นะครับเดี๋ยวถ้าหลงทางจริงตัดจริงจะให้กลับไปหน่วย มือประสานข้างหลัง
ลงจากหน่วยและต้องการมีความต้องการที่จะกลับไปจากหน่วย
เดินไปหน้ารถ เอามือวางหน้ารถ กางขา ดีมากให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ ถอด มีหลักฐานแล้วแสดงไหม
มีครับ
มีแสดงมา
สำหรับการตรวจค้น ก็จะตรวจค้นตามแผนตามแบบแผนของฐานวัฒน์ได้แก่ท่ายันกำแพง
ลุก นั่งรอ
ตรวจค้น จากบนลงล่างซ้ายไปขวา
อินทรีจากสายตรวจมาสอง
IC เปลี่ยน
สายตรวจ อินทรีช่วยตรวจสอบทหารสองนาย จ่าเอกโอฬารแก้วบุญเรือง พลทหารฉัตรชัยชื่นบาน สังกัดอยู่พันร3กรมร1พลนย ว่าเป็นทหารจริงหรือไม่ ถ้าเป็นทหารจริงขอทราบพิกัดเพื่อให้เขากลับไปสมทบกับกำลังส่วนใหญ่ต่อไป
IC รับทราบ ในทำการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วทหารฝ่ายเราสังกัดพันร3พิกัด FP 027564เปลี่ยน
สายตรวจทราบเป็นทหารจริงสังกัด พิกัด MP 027564 ว 61ลุกฮะ
เมื่อทำการตรวจสอบสังกัด ในสังกัดจริง
ตรวจสอบแล้วเป็นทหารจริงโอเค
การปฏิบัติขั้นต่อไปก็คือ การแนะนำเส้นทาง
เอาปืนเอาเป้มาเร็ว
เพื่อให้ไปเจอ
เอาเป้มา
กำลังส่วนใหญ่และหน่วยของตน
เอาปืนมาคืน
โดยประกอบแผนที่
นะครับดูแผนที่ด้วยนะครับ
หรือการปฏิบัติแนวทางที่สอง
เราจะไม่รอเวลานะครับเพราะตอนนี้กำลังส่วนใหญ่กำลังสู้รบ
คือ นำไปยังตำบลรวบรวม
นะ ครับ
ทหารพลัดหน่วย
ดูแผนที่นะครับ MP 027564
ซึ่งอยู่ที่ ตำบลควบคุมจราจร
นะครับที่หมายเจอแล้วนะครับเดินที่ตึกขาว เห็นไหมครับเห็นตึกขาวไหม
เส้นทางร่วมทางแยกในการส่งกำลังพล
ไปดักรออยู่ ไปนั่งรอจะมีเส้นทางหลัก
เพื่อส่งตัวทหารพลัดหน่วยดังกล่าว
จะมีรถทำ ยิมซีรอรับ
ไปกับรถเสบียง
โบกไปเขากำลังส่วนใหญ่รออยู่ที่นั่น
ครับผม
นะครับน้องไป นะ
ในกรณีนี้ก็คือเป็นการแนะนำเส้นทาง
มีน้ำไหม มีครับเอาน้ำกินหน่อยเร็วเร็ว
ครับขอน้ำกินหน่อยครับ
เอาโอ้โหน้ำดื่มหน่อยเร็ว มา
และทหารมาตรวจดังกล่าว
ดีมากดีมาก
ชอบจังเลยอย่างเงี้ยโอ้โหแนวหน้าพวกเรา
ยกสูงดิเองยกสูงดิ
เมื่อ
เนี่ย ดีมากดีมาก ยกสูงยกกระบอกสูง เนี่ยไฮไลท์
ครับ
ดี โอเค นะครับเดินทางไปลบ
โชคดี
ส่วนใหญ่กับเพื่อนนะ
โชคดีครับพี่โชคดีครับ
โชคดีโชคดีจ้าพี่ก้า
โอเคโชคดีน้องเป็นโค้ชได้ใจกูเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยอด รบเมื่อไหร่ก็ชนะ
สายตรวจ หรือกระทบกระเทือน ทางสมองหรืออย่างไรทั้งนี้การปฏิบัติของสายตรวจจราจร
ได้ยินไหมวางปืนลง
ก็จะต้องผ่านการเข้าตรวจ
วางปืนลง วางปืนลงเดี๋ยวนี้
ไม่สามารถตอบสนองต่อคำสั่งหรือการสื่อสารต่างๆโดยการประเมินของหัวหน้าชุดจราจรก็จะบันทึกการประเมินว่า
ได้ยินไหม วางปืนลงดีมากดีมาก
ได้รับบาดเจ็บหรือไม่
มาจากไหนรู้เรื่องไหมเนี่ย มาจากไหน รู้เรื่องไหม อินทรีสายตัวหนึ่ง ตรวจสอบเบื้องต้นเป็นทหารฝ่ายเราเปลี่ยนมีอาการตกตะลึง ขออนุญาตควบคุมตัวเพื่อส่งกลับหน่วยต้นสังกัดต่อไป
ของการ
เดี๋ยวจะพากลับบ้านนะรู้เรื่องนะ
ก็จะอยู่ในประเภทตกตะลึง
ไป
ซึ่งผลกระทบจากการถูกโจมตีอย่างรุนแรง ไม่สามารถที่จะทำการรถต่อไปหรือมีปัญหาหรือการส่งตัวของสาเหตุ
รถ
ของกรมพยาบาลที่เกิดไม่ว่า